คลิปนี้ Ragnarok M Classic ผมจะมาพูดถึงเรื่องแฟชั่นที่มีโอกาสเข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า แบบเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับผมว่าเดือนไหนชุดไหนแฟร์ไหนจะเข้าบ้างนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนที่เราจะไปดูแฟชั่นกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะอ้างอิงจากตัวกิจกรรมปลาของเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองนะครับ เพราะเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมีกิจกรรมปลาเหมือนกับบ้านเราเลยนะครับ แล้วก็มีแฟชั่นเยอะมากนะครับผมอ่านะแล้วก็ตัวแฟชั่นที่เขามีการเรียงลำดับมาขายเนี่ยเออพอสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับของบ้านเราเลยนะครับเออเลยเป็นไปได้ว่าของบ้านเราเนี่ยก็อาจจะเรียงตามนี้ก็ได้นะครับ อย่างไอตัวเนี้ยเห็นไหมครับแล้วก็หมวกมังกรเนี่ยเห็นไหมมันก็ไล่มาขายนะต้นเดือนกลางเดือนอ่าเนี่ยต้นเดือนกลางเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะไล่ไล่มาขายเราแบบนี้ถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมีความเป็นไปได้ว่าไทม์ไลน์เนี่ยน่าจะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนถ้าเขาไม่ได้รีบเอาอะไรมาขายเราก่อนเหมือนกับพวกหมวกคิเวทที่อยู่หลังสุดแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเคอันนี้เราก็ดูเป็นแนวทางไปละกันนะครับเริ่มจากตัวของสัตว์ขี่แล้วก็ปีกก่อนเลยนะครับในหมวดหมู่นี้เนี่ยก็คือสิ่งที่มันจะมาในทุกๆวันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือนนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยทุกๆวันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือนจะมีสัตว์ขี่ไม่ก็ปีกเนี่ยเข้ามาให้เราซื้อในราคา หกสิบสี่ เอ็ม นั่นเองนะครับโดยที่เดือนมิถุนายนนี้นะฮะเกมก็ได้มี spoil ไว้แล้วว่าตัวนี้จะเข้ามาแน่นอนในเซิร์ฟเวอร์ global นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ไทม์ไลน์ต่อมานะครับหลังจากเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปีกขาวนะครับปีกขาวเนี่ยก็ถ้าเกิดตามไทม์ไลน์เนี่ยก็น่าจะเข้าในวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งปีกขาวเนี่ยก็จะเป็นปีกที่ได้ All Stat หนึ่งนะครับ Pen สี่ M Pen สี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสวมใส่ปีกนี้โดยอาชีพ Priest นะครับเวลาเรา heal ก็จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ heal แรงขึ้นเป็น สอง เท่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดใส่กับอาชีพอื่นเนี่ยก็คือจะได้รับ heal แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นปีกเดือนเจ็ดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเดือนแปดเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ขี่ตัวนี้เลยนะครับเป็นม้าสีเหลืองนะครับเดือนเก้าครับจะเป็นปีกซากุระที่ได้ อสอง แล้วก็เพนกับ M เพนอย่างละสี่เปอร์เดือนสิบนะครับจะเป็นรถลากนะครับของโปริงซานตาคลอสแบบนี้เลยเดือนสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นปีกดำนะครับเท่ๆแบบนี้นะฮะค่า stat เหมือนกันเดือนสิบสองนะครับก็จะเป็นเสือที่เคยแจกใน Closed Beta นะครับผมและมกราปีหน้านะครับผมก็น่าจะเป็นปีกเขียวนั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นหมาที่จะมาเดือนกุมภาซึ่งมันมาบ้านเราก่อนแล้วนั่นเองนะครับหมาตัวนี้นะก็คือเหมือนกับตอนนั้นที่มันรัดเข้ามาพร้อมกับพวกหมวกขี่เวทนั่นแหละนะครับก็เลยคาดว่าไทม์ไลน์ของพวกสัตว์ขี่แล้วก็ปีกเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าเขาไม่ได้เร่งเอามาขายเราแบบลัดๆก่อนนั่นเองต่อไปเรามาดูชุดกันบ้างนะครับชุดเนี่ยเราจะสังเกตว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเนี้ยครับมันเข้าบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็เท่ากับเวลาที่เปิดให้บริการเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับเดือนเจ็ดเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดไอ้ที่มันลอยได้ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เดือนแปดก็จะเป็นตัวนี้ครับอ่านี่เปิดให้ดูเลยนะครับต่อมาครับเดือนเก้าครับกันยานะกันยาก็น่าจะเป็นชุดนี้เดือนสิบครับจะเป็นชุดที่เราเคยใส่เล่นกันตอน close beta นะครับโอเคแล้วก็เดือนสิบเอ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ดจะเป็นชุดนี้นี่อ่าเดือนสิบสองครับจะเป็นชุดตัวนี้โอเคนะครับแล้วก็เดือนหนึ่งนะครับก็จะเป็นชุดตัวนี้นั่นเองนะฮะส่วนเดือนกุมภาเนี่ยเราจะไม่นับเนาะเพราะว่ามันลัดมาขายเราก่อนแล้วนั่นเองครับต่อมาเมนูนี้นะครับเมนูนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆละกันนะเพราะว่ามันจะเป็นหมวกที่มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษมากแล้วก็เป็นหมวกที่มันไม่มีรูนะครับก็จะเป็นหมวกที่เข้ากับเซตชุดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะไล่ไทม์ไลน์พร้อมๆกับชุดมาเลยนะครับผมต่อมานะครับคือแฟชั่นที่ราคา สิบสาม เอ็ม นั่นเองนะครับก็จะสังเกตว่ามันจะเป็นแฟร์ที่มาทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบห้าของแต่ละเดือนนั่นเองนะครับตอนนี้ของบ้านเราเนี่ยผ่านมาแล้วห้าชิ้นนะครับล่าสุดเนี่ยก็เป็นหน้ากากน้ำแข็งนะครับแล้วเดี๋ยวกลางเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะมีหน้ากากไฟเข้ามานั่นเองนะครับอ่ะหลังจากเดือนมิถุนามีอะไรบ้างนะครับก็จะเริ่มจากส่วนของปากนะครับอันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมาในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับปากตัวนี้เนี่ยจะได้ P Pen สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและเวลาโจมตีเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะร่าย Stardust C นะครับผมซึ่งมันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด freeze เป็นเวลาสามวินาทีนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็มันจะมี cooldown ของ freeze เนี่ยอยู่ที่สิบวินาทีด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปากสำหรับสายกายที่อยากได้ ซี ซี ด้าน freeze เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมอ่ะแล้วก็กลางเดือนเจ็ดเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวไมโครโฟนตัวนี้ Starlight Lullaby นะครับตัวนี้จะบวก M Damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบวกหกเนี่ยจะใช้ เอส พี ของ skill ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับถัดมาเดือนสิงหานะครับก็คาดว่าจะเป็นตัว Silver Bell ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจะลด delay ได้เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดการใช้ เอส พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและกลางเดือนสิงหานะครับก็จะเป็นเจ้ามังกรฟ้าครับมังกรฟ้าเนี่ยจะเป็นส่วนหางนะครับที่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป้าหมายเนี่ยเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหรือว่าเลือดมากกว่าครึ่งหลอดมังกรฟ้าตัวนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะต่อมาครับเดือนเก้านะครับต้นเดือนเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเขายูนิคอร์นนะครับที่จะบวก Move Speed ห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ skill damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าเกิดว่าเลือดของเราเนี่ยมากกว่าครึ่งหลอดเนี่ยเราจะได้ skill damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลือดของเราเนี่ยต่ำกว่าครึ่งหลอดเราจะได้ move speed ไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหมวกสำหรับสาย skill ที่ดีมาก ทั้งเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็ skill ได้แรงด้วยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นกลางเดือนกันยาเนี่ยก็จะเป็นหมวกของ Abyssal Cry นะครับตัวนี้เนี่ยจะได้ตีขนาดใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและบวกหกเนี่ยจะได้ damage ตีบอสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นหมวกที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถใช้เอฟเฟกต์จากวัวในการฝากสมุดได้ดีขึ้นครับมาต่อกันที่ต้นเดือนสิบนะครับก็จะมีหลังวันไอกัปตันนะครับที่จะบวก pen ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อสังหารเป้าหมายได้นะครับจะได้รับเลือด สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส พี สองเปอร์เซ็นต์ กลับมานะครับและยังได้ Move Speed อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีด้วยนะครับและกลางเดือนนะครับผมก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยเปลี่ยนเป็นเวทนะครับเป็น M Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ M Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ และค่าเป้าหมายจะได้เลือดกับ เอส พี กลับมา สองเปอร์เซ็นต์ และ Move Speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีส่วนหน้านะครับชื่อว่า Star Love Song นะฮะตัวนี้จะเพิ่ม Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ และเวลาตีบวกหกเนี่ยจะได้เจาะเกราะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและกลางเดือนเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับจะเป็นส่วนปากนะครับผมที่เพิ่ม M Pen สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เมื่อบวกหกนะครับทุกๆหนึ่งร้อย Attack เนี่ยจะบวก M Attack หนึ่ง หน่วยด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นของเดือนธันวาครับธันวาเนี่ยก็จะเป็นส่วนหน้านะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้า Illusory Light Mirror นะครับตัวนี้จะบวก Auto Attack Damage สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับและถ้า เอส พี ของเราเนี่ยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ Move Speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและหน้าอีกอันนึงที่จะมาตอนกลางเดือนเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่เพิ่ม skill damage เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าและถ้าเกิดว่า สาม ค่า stat ใดนะฮะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับจะบวก skill damage ไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือขอแค่สามค่าใน stat เนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็รวมๆแล้วได้ skill damage ไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับและเดือนมกราคมนะครับก็จะมีหางมังกรหยกตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่ม pen ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้รับเอฟเฟกต์ Tail Whip นั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun เป็นเวลา สอง วินั่นเองนะก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นหางมังกรเอาไว้ stun เป็นหลักๆของสายกายภาพเลยนะครับและอีกอันนึงที่จะมาตอนกลางเดือนมกราปีหน้านะครับผมถ้ามันไม่แทรกเข้ามานะก็จะเป็นหาง M Pen สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและเวลาใช้ skill นะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ M Pen เพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที แต่ว่าจะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วิครับก็ตัวเนี้ยหางอันเดียวนะครับก็บวก M Pen ได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ก็จะมี gap ที่ไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยหายไปประมาณ สิบห้า วินั่นเองครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นหมวกหมีกับหมวกคิเวทที่เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะขอข้ามไปนะครับ ต่อมานะครับจะมาขอพูดถึงแฟชั่นที่มันเป็นตัวราคา หก ล้านกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไล่ดูตั้งแต่ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นแฟชั่นที่เข้าบ้านเราหมดแล้วนะฮะ นี่หมีแพนดงหมีแพนด้าอะไรพวกนี้เข้ามาหมดแล้วนะฮะ จนถึงตัวนี้ครับนีโม่นะครับผมอ่ะแล้วก็กลางเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะมีตัวไอปลาทองตัวนี้กับตัวแกะเข้ามาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดือน เจ็ด กันหน่อยนะครับ เดือน เจ็ด นะครับสองชิ้นนี้นะครับก็คือจะมาตอนต้นเดือนนะครับ ต้นเดือน เจ็ด นะครับก็จะมีหมวกพีระมิดนะครับ หมวกพีระมิดเนี่ยก็จะบวก INT สามนะครับ เจาะเกราะเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่า INT ถึง สองร้อย นะครับ จะได้เจาะเกราะเวทเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าเป็นหมวกเจาะเกราะเวทเลยนะครับ แล้วมาคู่กันตอนต้นเดือนนะครับ ก็จะมีตัวหลังแตรตัวนี้นะครับอ่าและหลังแตรตัวนี้นะครับ เมื่อผู้สวมใส่นะครับโดน damage นะ เพื่อนในระยะ ห้า เมตรนะครับ รวมตัวเราเองด้วยนะครับ จะได้ All Stat บวก ห้า ไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้ Move Speed บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมี cooldown เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วินาทีนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหลังสำหรับสาย sup เนาะ โดนมาปุ๊บวิ่งเร็วกันทั้งตี้อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กลางเดือน เจ็ด นะครับ ก็จะมีตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหางนะครับที่เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นะฮะทุกๆ หนึ่ง บวกนะครับ จากบวก หนึ่ง ไปจนถึงบวก หก เนี่ย มันจะเพิ่ม M Attack ให้เรา สิบ นั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆ ถ้าเราบวก หก ก็จะได้ M Attack หกสิบ นะครับ อันนี้ก็มองว่าเป็นหางที่เฉยๆ ไม่ได้โหดมาก และมาคู่กันเลยนะครับ กับส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าตัวนี้จะเป็นได้ max เลือด แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กัน stun สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่า อันนี้ก็เป็นของดีสำหรับสาย sup ที่หาค่าการสถานะครับ มาต่อกันที่แฟชั่นเดือน แปด นะครับ เริ่มจากชิ้นแรกที่จะมาตอนต้นเดือนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิกผมนะฮะที่บวกวิทห้านะครับ และกันทุกเผ่าเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยติดสถานะผิดปกตินะครับ จะมีการบวก Defense กับ M Defense อย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก เอช พี Regen หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหมวกสำหรับสายถึกสาย sup นั่นเองนะครับ และมาคู่กันกับปากกระจูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ของดีเหมือนกันครับ จะบวก max เลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และเมื่อบวก หก นะครับ จะกันทุกเผ่าได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเอาไว้ พี วี อี พี วี พี ได้หมดเลยนะครับ และกลางเดือนนะครับ ก็จะมีหน้าปลาไหลตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับสาย damage ที่เอาไว้ตีคนนะครับ เพราะว่าจะได้ตีคนไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับ มันจะมีการใช้ P Attack แล้วก็ M Attack คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสร้าง True Damage ขึ้นมานะครับผมอ่าและตั้งแต่บวก หนึ่ง ไปจนถึงบวก หก นะครับ ทุกๆ หนึ่ง บวกเนี่ยก็จะเอา P Attack แล้วก็ M Attack เนี่ยคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น True Damage ด้วยนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าสำหรับการตีคนที่ แรงมากๆนะครับ เป็นตัวเอาไว้ พี วี พี โดยเฉพาะเลยครับ และมาคู่กันนะครับ ก็จะเป็นตัวหลังตัวนี้นะครับ เป็น Neon Back นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เขาบอกว่าทุกๆ หนึ่ง การ enhance เนี่ย คุณก็จะได้ ignore mdef นั่นเองนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพอถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย เขาจะมีการปลด cap level เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าปลด cap level เพิ่มเราก็จะ enhance ได้มากขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันที่แฟชั่นเดือนกันยาบ้างครับ ก็จะเป็น สี่ ชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นแรกนะครับที่จะมาตอนต้นเดือนเนี่ยก็จะเป็นส่วนปากนะครับที่จะบวก VIT ห้า นะครับ แล้วก็ Auto Attack Damage Reduction บวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และทุกๆ สิบ เลเวลของการ enhance ส่วนปากเนี่ยก็จะบวก Auto Attack Damage Reduction อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนปากที่กันพวกสาย เอ เอ ได้ดีมากเลยนะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่ะอย่าง patch ปัจจุบันเลเวล หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ตรงนี้คุณก็จะได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกกับ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือกัน เอ เอ ได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็โหดมากๆเลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนหน้ามังกร ตัวนี้จะบวก max เลือด หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ skill Damage Reduction แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อบวก หก จะได้ skill Damage Reduction อีก แปดเปอร์เซ็นต์ การ skill นะครับชิ้นเดียวเนี่ยได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และกลางเดือนนะครับก็จะมีส่วนหลังนะครับที่จะบวก damage ดินน้ำลมไฟนะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดไล่ไปด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาควบคู่กับตัวนี้ครับ อ่า จะเป็นมังกรนะครับที่เป็นส่วนหางเนี่ยที่บวก Auto Attack Damage เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ และทุกๆ หก แต้มของ AGI นะครับก็จะมีการบวก Auto Attack Damage ไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นของดีสำหรับสาย Auto Attack ครับ ถัดมาก็จะเป็นแฟชั่นในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เริ่มที่ชิ้นแรกนะครับก็คือเจ้า Snow Boy ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะบวก base กับ job อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็เมื่อโจมตีนะครับก็จะมีการสร้าง True Damage นะครับ คิดจาก Base Level คูณ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหางแมวเหมียวนะครับ การทำ damage แบบ Auto Attack นะครับ ก็จะมี damage เพิ่มเติมจาก เอส พี คูณ หนึ่ง บวก luck หาร หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ และการโจมตีแต่ละครั้งนะครับ จะต้องจ่ายค่า เอส พี สอง หน่วยด้วยนั่นเอง ตรงนี้ก็จะทำให้ Auto Attack แรงขึ้น แต่ผมคิดว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วมาต่อกันที่ส่วนปากนะครับ ตัวนี้จะบวก damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเมื่อเราใช้ skill ที่เป็นกายภาพนะครับ ก็จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ตัวเองใบ้นะครับ เป็นเวลา ห้า วินะ อันนี้เนี่ยก็เคยใช้กันใน ซี บี ที แล้วก็ไม่ค่อย work นั่นเองนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนหน้านะครับที่เอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้จะได้ตีบอสแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โดนบอสเบาลงเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เรียกได้ว่าเป็นหน้ากากที่เอาไว้ตีบอสล้วนๆเลยนะครับ ต่อมาครับมาดูกันที่เดือน สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ ก็จะเริ่มที่ตัวของหลังโลงศพ Halloween Night นั่นเองนะครับ เมื่อโจมตีปกตินะครับ ผู้ไล่นะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ Attack เพิ่ม ยี่สิบ หน่วยนะครับ ซึ่งสามารถ stack ได้ สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นส่วนหลังที่เป็นเงือกน้อยตัวนี้นะฮะ จะบวกเลือด ห้าร้อย นะครับ Def กับ M Def อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และแถวสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า มันจะไปลด Defense แล้วก็ M Defense เนี่ยอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของเป้าหมายที่อยู่ในระยะ สาม เมตรนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตัวเองถึกขึ้นนะครับแล้วก็เป้าหมายก็เปราะลงนั่นเองนะครับต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นหมวกแมวเหมียวนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหมวกที่สำหรับสายกายภาพเลยเพราะว่า All Stat บวกสองนะฮะแล้วก็ Physical Damage บวก หกเปอร์เซ็นต์ และถ้าบวกหกจะได้ค่าฮิตหนึ่งร้อยเลยนะครับใครที่มีปัญหาตีไม่ค่อยโดนเนี่ยหมวกนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยมาต่อกันที่หางกันบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นหางนะครับที่ทำ damage ต่อบอสเนี่ยแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าเกิดว่าบวกหกได้เนี่ยก็จะโดนบอสเบาลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับอ่ะต่อมาครับก็จะเป็นของเดือน สิบสอง กันบ้างนะครับนะเดือน สิบสอง เนี่ยเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นหมวกตัวนี้นะครับจะได้ตีขนาดเล็ก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack อีก ยี่สิบห้า ส่วนหลังตัวนี้นะครับก็จะเพิ่ม เอ จี ห้า นะครับแล้วก็คีห้านะครับแล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะหลบการโจมตีเวทนะฮะและทุกๆ ห้าสิบ แต้มของค่าฟรีนะครับก็จะมีโอกาสหลบเวทเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ดีมากๆสำหรับคนที่ทำสายหลบเวทนะครับและมาต่อกันที่ช่วงกลางเดือนธันวานะครับก็จะมีหมวกตัวนี้นะครับที่บวก All Stat สอง Auto Attack บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกหกจะได้ฟรีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นตัวหมวกที่เอาไว้ใช้สำหรับสายหลบเลยนะครับก็จะมาคู่กับตัวนี้เลยครับเป็นตัวลิงตีกลองตัวนี้นะครับลิงตัวนี้เนี่ยจะบวก Move Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Skill Damage สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองมาต่อกันที่เดือนมกราคมปีหน้ากันเลยนะครับตัวนี้จะเป็นปากที่บวกเลือด สามพัน นะครับแล้วก็กันคนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังโดนธาตุไฟเบาลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็จะมาคู่กับหลังโบตัวนี้นะครับหลังโบตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ M Reduct แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกๆหนึ่งแต้มของ M Reduct เนี่ยก็จะได้รับ เจ็ดสิบห้า Max เอช พี ด้วยนั่นเองนะครับก็คือจะได้เลือดนั่นแหละนะครับอ่าโอเคต่อมาครับก็จะเป็นหมวกนะที่จะมากลางเดือนมกราคมเป็นหมวกเรือที่เพิ่ม damage ไร้ธาตุ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ตีขนาดกลางเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก max เลือดอีก หนึ่งพัน นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับอาชีพที่ใช้ไร้ธาตุเป็นหลักอย่างเช่นพวกมองสายอาชูอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมาคู่กับตัวนี้เลยนี่อันนี้จะเป็นหางเดวิรุชิและตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหางนะครับผมที่เมื่อเราโดน damage เนี่ยมันจะไปเข้า เอส พี ก่อนนะครับผมอ่าซึ่งแต่ละหนึ่งหน่วยของ เอส พี เนี่ยก็จะสามารถดูด damage ได้ ห้า หน่วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ยี่สิบ หน่วยในการเล่น พี วี พี นั่นเองนะครับเพราะว่า พี วี พี เนี่ยเลือดอะไรพวกนี้มันก็จะคูณ สี่ นั่นเองครับที่เหลืออีก สี่ ชิ้นตรงนี้นะครับก็เป็นแฟชั่นที่มันเคยรัดเข้ามาพร้อมกับพวกหมวกคีเวทนั่นแหละครับอันนี้ผมก็จะขอไม่พูดถึงละกันก็คาดว่าไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับของแฟชั่นที่เราพามาดูกันในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยกำลังมองหาเรื่องของแฟชั่นหรือรอเล็งแฟชั่นดีๆอยู่นะครับถ้าชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมได้ทำคลิปของเกม romc Classic ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ